สี่จิตวิทยาที่ทำให้ชายตกหลุมรักคุณแค่คนเดียวค่ะ ข้อแรกนะคะ นั่นก็คือเรื่องของรูปร่างและอะไรและบุคลิกบุคลิกภาพทำไมคนถึงตกหลุมรักรูปร่างและบุคลิกภาพก่อน มันเป็นสิ่งสิ่งแรกที่คนมองเห็นโดยยังไม่ต้องพูด รูปร่างเนี่ยคนชอบยังไง คนชอบรูปคนรูปร่างแบบไหนคะครูเคที่ คนจะชอบรูปร่างตามความต้องการของตนเอง ความชอบของตนเองส่วนหนึ่งมันคือ favor ความโปรดปรานของแต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่แน่นอนคนมองมาที่เราคนจะชอบเพราะรูปร่างก่อนเลย ที่ครูเคที่พูดว่ามันเล่นกับจิตวิทยาสมองของมนุษย์ คุณเชื่อไหมคะ เวลาที่คนจะมองใครสักคนหนึ่งว่ามีเสน่ห์หรือชอบไหมหรือจะอยากเสวนากับคนคนนี้ไหมเขาจะมองมาที่บุคลิกภาพนอกก่อนเพราะภาพนอกมันจะเห็นชัดก่อนโดยที่ไม่ต้องไปศึกษาอะไรลึกๆแต่จะบอกความลับให้ ถ้าเป้าประสงค์ของคุณเป้าหมายของคุณคือผู้ชายครูจะบอกว่าผู้ชายชอบผู้หญิงที่มีลักษณะแบบไหน ผู้ชายชอบผู้หญิงที่มีคุณลักษณะที่เป็นรูปร่างที่สื่อถึงการเป็นแม่พันธุ์ที่ดีได้โอเคไหมแต่ในสายตาของผู้ชายส่วนใหญ่ที่มองว่าผู้หญิงสวย ผู้หญิงคนนั้นมีคุณภาพ ผู้หญิงคนนั้นมีศักยภาพที่ดีในการเป็นแม่พันธุ์ก็คือเรื่องของรูปร่างที่ที่มันสื่อออกมาถึงแบบถึงคุณลักษณะที่มันดูแบบพร้อมแล้ว ดูเป็นสาวแล้ว ดูโตแล้วโอเคไหมคะการเลือกใช้เสื้อผ้าของคุณ การทำให้ตนเองดูมีสัดส่วน มันคือมันเป็นส่วนหนึ่งในการเรียกสายตาผู้ชาย คุณก็จะเห็นว่าทำไมเอ๊ะผู้ชายชอบมองผู้หญิงใส่กระโปรงสั้นนะเขาไม่ได้ลามกนะคะแต่เขากำลังมองหาส่วนที่ดีที่สุดของผู้หญิงคนนั้นเพื่อเป็นแม่พันธุ์ได้ ข้อที่สองนะคะ มีความรู้สึกเร้าอารมณ์ มีความรู้สึกถูกกระตุ้นให้อารมณ์เหมือนขึ้นรถไฟเหาะ roller coaster คุณรู้จักใช่ไหมคะมันคือมีเรื่องนี้ด้วยนะคะไอ้จิตวิทยานี่แหละนะคะ เรื่องของมหาเสน่ห์เนี่ยค่ะมันทำให้ผู้ชายเหมือนขึ้นรถไฟเหาะไม่ว่าความสัมพันธ์ของคุณจะอยู่ใน stage ไหนช่วงเดทช่วงที่ผู้ชายเห็นคุณตั้งแต่ด่านแรก ตั้งแต่โอ้โหเพิ่งเพิ่งเจอกันเห็นคุณอาจจะนั่งแบบขาไขว่ห้างอยู่ตรงสยามพารากอนหรืออาจจะนั่งสตาร์บัคหรือใดๆก็แล้วแต่มันเห็นแล้วมันมันชวนให้จิตวิทยามันมันกระตุ้นมันทำงานเนี่ยมันคือแบบนี้นะคะ อันนี้คือส่วนหนึ่งของข้อแรก มันก็คือเรื่องของการกระตุ้นการเร้าอารมณ์มันคือทำให้มีความรู้สึกเร้าอารมณ์ด้วยส่วนหนึ่งเร้าอารมณ์ไม่ใช่แค่เรื่องเซ็กอย่างเดียวนะจ๊ะไม่ใช่แค่ว่าโอ้จะต้องเปิดโป๊ว่าวิวโชว์นมไม่ใช่ความเร้าอารมณ์ส่วนหนึ่งคือความลึกลับ ความมีคุณลักษณะ ความมีเอกลักษณ์เฉพาะที่ที่ไม่ใช่อยู่ดีๆ แล้วมันกูจะเป็นได้อะกูฝึกมา กูเรียนมา กูเข้าใจมานึกออกไหมคะ มันต้องเป็นแบบนี้ เข้าใจไหมไอ้การที่แบบ ก็ฉันเป็นอย่างนี้ <laughs> กู กูเป็นอย่างนี้แหละ กูก็แข็งกระด้างอย่างนี้ กูเป็นขวานผ่าซาก กูพูดตรงๆ ไม่มีทางทำให้ผู้ชายชอบได้หรอกอ่ะต่อไปอย่างที่สาม เรื่องของการเติมเต็มความต้องการอ่าเรื่องนี้ลึกเลย การเติมเต็มความต้องการคือมนุษย์เนี่ยมีความต้องการ คือมันมี human needs ความต้องการพื้นฐานของมนุษย์มันมีอยู่แล้ว ซึ่งมันมีอยู่ หก ประการด้วยกัน อันนี้มาจากโทนี่โรบินส์นะคะ ซึ่งคุยที่สอนไว้ใน Love เท็น เอ็กซ์ เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งด้วยที่ทำให้คุณเข้าถึงผู้ชายทำให้ผู้ชายแบบรักคุณโดยที่คุณไม่ต้องทำอะไร แค่คุณเข้าใจว่าคุณจะเติมความต้องการให้ให้มนุษย์คนนี้ได้ยังไง คุณจะชนะเลิศครูบอกเลย มันเป็นหนึ่งในจิตวิทยาที่ทำให้คนตกหลุมรักคุณ นั่นหมายความว่าผู้หญิงที่รู้ความต้องการของผู้ชายของตัวเองหรือใครก็แล้วแต่ที่เรียกว่ามนุษย์คุณจะมีข้อได้เปรียบคุณจะเหนือกว่าคุณจะชนะเลิศแล้วคนคนนั้นจะมองคุณว่าคุณเป็นผู้หญิงที่ที่ดีจังเลยเป็นคนน่ารักจังเลยเป็นคนมีเสน่ห์จังเลยเป็นคนที่อยากจะเข้าหาจังเลยมันเป็นอย่างนี้ค่ะโดยที่เขาไม่รู้ว่าคุณทำอะไรแต่แค่คุณตอบสนองความต้องการพื้นฐานของเขาได้เขาก็ชอบคุณมากเลยเพราะคนนี้ไม่มีคุณลักษณะพิเศษสุดๆก็คือข้อที่สี่คืออะไรรู้วิธีการแยกตัว distancing มันคือสิ่งที่ทำให้คนชอบมันคือสิ่งที่ทำให้มนุษย์คิดถึงอีกคนได้มนุษย์อีกฝ่ายคิดถึงอีกฝ่ายได้นั่นเป็นที่มาว่าที่คุยที่สอนว่าถ้าคุณอยากให้ผู้ชายวิ่งไล่ล่าคุณถ้าคุณอยากให้ผู้ชายสนใจคุณคุณลองหยุดสนใจผู้ชายดูสิคะคุณลองแยกตัวจากผู้ชายดูสิคะคุณลองหันไปมีชีวิตของตนเองดูสิคะคุณลองไปทำนี่ทำโน่นทำนั่นดูสิคะที่ไม่เกี่ยวกับผู้ชายถูกไหมคะนี่มันคือจิตวิทยามนุษย์เก็ตไหมคะไปเรียนในจิตราชินีค่ะคุณจะรู้วิธีการแยกตัวได้คุณจะแกร่งมากขึ้นคุณจะสามารถที่จะสร้าง relationship กับตนเองได้โดยไม่ผ่านผู้ชายคุณจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับตนเองก่อนคุณถึงจะเริ่มมีความสัมพันธ์กับผู้ชายได้สิบห้าวิชาปลุกจิตการเป็นราชินีของพวกคุณนะคะเมื่อไหร่ที่คุณมีจิตที่แกร่งแล้วคุณจะทรงตัวได้ดีคุณจะสง่างามผู้ชายชอบผู้หญิงที่สง่างามค่ะจิตวิทยามหาเสน่ห์นะคะจิตวิทยามหาเสน่ห์ก็จะทำให้คุณมีเสน่ห์มากขึ้นรูปร่างดีบุคลิกดีไม่ว่าจะใช้ภาษากายหรือภาษาพูดล้วนแล้วแต่มีเสน่ห์หุ่นแบบไหนที่ตอบโจทย์ครูบอกเลยมีมีตัวแทนทั้งแปดตัวแทนที่เป็นคนจริงๆในยุคประวัติศาสตร์เอามาเป็นตัวละครให้คุณได้เรียนแบบได้เลยว่าใครบ้างที่คุณจะต้องแบบแม่งถอดออกมาแบบนี้เลยผู้ชายตายราบอะอย่างต่อไปก็คือเรื่องเรื่องของวิธีการรักเทคนิครักนะคะเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์นะคะ Love เท็น เอ็กซ์ เรื่องนี้ที่คุยที่บอกว่าเติมเต็ม human needs นะคะสอนไว้ในนี้แบบครบเลยไม่มีคนไหนในเมืองไทยสอนคุณแน่นอนครูกล้าการันตีตั้งแต่จิตวิทยามนุษย์แล้วตั้งแต่จิตวิทยามหาเสน่ห์แล้วครูกล้าการันตีเลยนะคะเป็นวิชาที่แพงมากๆเลยสอนเนี่ยคุยที่สอนเนี่ยยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด อี พี เนี่ยมันเรียนกันแบบจุกมากแล้วเรียนซ้ำได้ตลอดไม่มีวันหมดอายุคุณทบทวนซ้ำได้ตลอดเลยนะคะโอเคไหมคะเดี๋ยวให้แพ็คสามไปวันนี้ไปเรียนทั้งสามคอร์สพร้อมกันเลยราคาโคตรดี สี่หมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาทค่ะวันนี้คุยที่ไปแล้วรักทุกคนมากเลย Good night.